連続した僕の夏休みはやがて記憶回路のゲートでいくつかにちぎれて断続的な絵になったのです。銀河を旅する星の子らはパラサムニアの影みたい、抱えきれないくらいの歴史に浮かんでる。出かけと君は流れ歌方のごとく消えて、また誰かの愛に触れて、それは君をかたどるでしょう。遠く深い湖。
สวัสดีครับ พบกับรายการเก็บมาฝากครับทางสถานีข่าว ATV ครับทีวีของคนอยุธยาครับคุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมได้ผ่านทางเคเบิล Channel HD 37 ใครที่ดูเคเบิลทีวีดูได้ทั่วประเทศครับทางเคเบิล Channel HD 37 นะครับหมายเลข 37 นะครับหลายจังหวัดก็สามารถรับชมได้ อีกช่องทางหนึ่งใครที่ดูขายเคเบิลไม่ได้ ก็ไปติดตั้งจานดาวเทียมครับ IBM CZ นะครับช่อง 43 รับชมได้ หรือติดตามทางแฟนเพจสถานีข่าว ATV กดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยครับ คุณผู้ชมครับวันนี้นะฮะคุณผู้ชมอยู่กับเราที่ริมถนนโรจนะครับ ออกจากเมืองนะครับ ลงสะพานมาชิดซ้าย มุ่งหน้าเจดีย์นะครับนี่ครับร้านอยู่นี่ชื่อว่าซูชิโนะอยุธยาครับร้านนี้มีคุณผู้ชมหลายคนแนะนำผมนะครับ บอกว่าร้านนี้มีอาหารญี่ปุ่นนะครับ สไตล์ซึกิยะนะฮะคือนั่งดื่มชิวๆนั่งเล่นอะไรต่างๆนะข้างในเป็นอย่างไร เดี๋ยวไปดูด้วยกันครับ ไปเลย
連続した僕の夏休みはやがて記憶回路のゲートでいくつかにちぎれて断続的な。
ครับคุณผู้ชมครับผมพาคุณผู้ชมเข้ามาอยู่ในร้านซูชิอุชิโนะแล้วนะครับ และวันนี้คนที่จะมาคุยกับเราก็คืออาจารย์ปอครับปฐมพงศ์ พุ่มพฤกษ์นะครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับคุณสวัสดีครับ
อาจารย์ปอจากคณะนิเทศศาสตร์ ถ้าใครเห็นหน้าเห็นตาลูกศิษย์ต้องมานะฮะบอกเลยวันนี้นะฮะเป็นร้านสไตล์อิซากายะที่เขาเรียกเป็นร้านอาหารญี่ปุ่นสไตล์นี้เพราะอะไรครับ
ครับผม ครับ ครับผม เรียกเรียกว่าเป็นร้านอาหารเขาเรียกว่าเป็นบาร์ญี่ปุ่น
มาญี่ปุ่น
แนวนั่งดื่มนั่งชิลในบรรยากาศของเรานะครับที่เป็นลักษณะของเดี๋ยวทุกคนถ้าเกิดว่าใครเคยมาจะรู้ว่าบรรยากาศของเรานั้นเนี่ยมีทั้งด้านในที่เป็นห้องแอร์และก็ด้านนอกนะครับที่เป็นบรรยากาศแบบนั่งกินสบายๆมีปิ้งย่างมีสุกี้หม้อไฟครับผม
อ๋อ ครับ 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 นะครับคนที่ดูรายการอยู่บางคนเนี่ยอาจจะยังไม่เคยเห็นบรรยากาศหรือว่าภาพของประเทศในญี่ปุ่นเนี่ยร้านประเภทนี้ เยอะมาก
ครับผม
มันเป็นถ้าเปรียบเมืองไทยนี่เป็นร้านอะไรเนี่ยอาจารย์ที่บอก
สไตล์แบบ
ร้าน
ร้านลาบบ้านเรา
ยะโสอะไรนะอยู่ริมถนนอย่างนี้เลยนะ
แต่ว่าของเราก็คือจะเป็นสไตล์อาหารญี่ปุ่นเครื่องดื่มสไตล์ญี่ปุ่น
อ่า อ่า
ไม่ว่าจะเป็นเครื่องดื่มที่เป็นแบบเขาเรียกว่าเครื่องดื่มแบบว่าชิลๆเฉพาะที่เราสั่งตรงมาเลยนะครับแล้วก็ประเภทของอาหารนะครับที่มีทั้งเป็นซูชิ
อ่า ครับ ครับ
เป็นซาซิมินะครับแล้วก็ของเรามีทั้งเป็นนาเบะญี่ปุ่นหม้อไฟเป็นซุกี้สไตล์ญี่ปุ่นเลย
ครับ โอ้นาเบะนี่กำลังนิยมเหมือนกันนะ
อ่าใช่ครับผม
คนกำลังนิยมแต่นี้ถามนิดนึงคิดอย่างไรถึงมาเลือกที่จะทำธุรกิจอาหารญี่ปุ่น
คือต้องบอกก่อนว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนที่ชอบทานอาหารญี่ปุ่นอยู่แล้ว
ครับ อ๋อชอบอยู่แล้วครับ
แล้วก็ด้วยความที่เราเป็นมีเพื่อนๆฝูงๆเยอะ
ครับ
แล้วก็เราสังเกตว่าในอยุธยาเนี่ยยังไม่มีร้านอาหารญี่ปุ่นสไตล์อิซากายะ
อืม
นั่งดื่มนั่งกินชิลๆ
อืม
เป็นลักษณะของการที่หลังเลิกงานมาพักผ่อน
อืม ครับ
มารวมตัว meeting นั่งคุยกันประกอบกับเราก็ชอบอยู่แล้ว
ครับ ครับ
และพอเรามาเปิดเนี่ยเพื่อนๆฝูงๆใครๆก็เรียกร้องว่าอยากจะมากัน
ครับ
แล้วก็เรามีแฟนประจำเยอะอยู่แล้วด้วยครับ
แฟนประจำนะฮะ
อืม
ก็ต้องบอกคุณผู้ชมว่าเวลาเราเข้าไปในร้านประเภทนี้ถ้าเห็นจะคุณผู้ชมจะเห็นภาพเนี่ยคือไปนั่งเหมือนกับนั่งบาร์
ครับ
แล้วก็มีเคาน์เตอร์
อ่าใช่ใช่
นั่งสั่งกันอะไรนั่งชิลๆอย่างนั้น
ใช่ครับ ครับผม
นะครับเห็นบอกที่ร้านนี้ก็มีดนตรีด้วยตอนนี้
ใช่ตอนนี้ก็คือเราเริ่มที่จะนำเป็นดนตรี folk song ดนตรีสดเข้ามานะครับก็จะมีศุกร์เสาร์อาทิตย์ครับผมช่วงนี้
ครับ ศุกร์เสาร์อาทิตย์
6:30ถึง2 ทุ่ม
ครับ
ร้านเรานี่จะเปิดเที่ยงถึง4 ทุ่ม
ครับ
แต่เฉพาะศุกร์เสาร์อาทิตย์เนี่ยเราจะมีดนตรีสดเข้ามาก่อน
ครับ
อ่าครับผม
นะครับแต่ก่อนอื่นเนี่ยนอกจากที่เราคุยเรื่องของความตั้งใจแล้วหรือว่าที่มาที่ไปแล้วเนี่ยต้องบอกเลยว่าส่วนที่สำคัญมากนอกจากอาหารที่เราจะคุยต่อไป เรื่องของการออกแบบดีไซน์การตกแต่งร้านนี่สำคัญมากเห็นบอกว่ามันต้องให้เข้ากับบรรยากาศเพราะฉะนั้น
อืม ครับผม
การดีไซน์ต่างใครออกแบบ
คือเราตั้งใจที่จะให้มันเป็นเหมือนจำลองบรรยากาศของร้านอาหารญี่ปุ่นที่เป็นอิซากายะแท้ๆเนี่ยยกมาที่ร้านของเราเลยที่ซูชิโนะอยุธยาเลย
ครับ ได้ไปดูไหมได้ไปดูเลยไหม
ผมเคยไปและผมก็ได้ลองไปทานจริงมาแล้วด้วย
เออ ครับ
แล้วเราก็ชอบ
ครับ
เสร็จแล้วเราก็พยายามที่จะออกแบบดีไซน์ให้มันเป็นบรรยากาศในลักษณะนั้น
อืม
แต่เราอาจจะมีเพิ่มเติมความเป็นไทยด้วยในลักษณะของบรรยากาศที่มันชิลๆด้านนอกแล้วก็มีดนตรีสดเข้ามา
ใช่ใช่ อืม ครับ
บวกกับ อาหารของเราเนี่ยคือเน้นไปที่ราคาไม่แพง
ครับ
สามารถจับต้องคือทุกคนสามารถทานได้
ผมเห็นบอกว่าอย่างซูชิ
ครับผม
คำหนึ่งนี่
เริ่มต้น9 บาทครับ
9 บาท
ใช่ครับผม
โอ้ บางที่นี่คือ10 กว่าบาทแหละต้องเป็น10 กว่าบาทขึ้นไปแล้วนี่9 บาท
และเราคือเน้นที่เมนูหลากหลายครับผม
ครับ
มีหลากหลายทั้งเมนูหลากหลายราคาลูกค้าเนี่ยสามารถเลือกทานได้ตามที่ลูกค้าต้องการครับผม
นะครับแล้วก็ต้องบอกเลยว่าวัตถุดิบ สดทุกวัน
วัตถุดิบคือด้วยความที่ว่าเราต้องบอกว่าวันหนึ่งคือเราค่อนข้างที่จะมีลูกค้าประจำอยู่แล้วเพราะฉะนั้นวัตถุดิบเราจะเติมใหม่ทุกวันทุกวันทุกวันอยู่แล้วครับผม
ครับ ครับก็เรียกว่ามีแหล่งที่เรียกว่ามาจากเมืองแม่เลยเมืองแม่เลย
คือเรามีซัพพลายเออร์ของเราครับผมที่เราสั่งมาแล้วก็ที่สำคัญก็คือว่าในส่วนของน้ำซอสในส่วนของน้ำซุปจะเป็นสูตรของทางร้านทั้งหมดเลยที่เราเป็นคนคิดทำเอง
ครับ ครับ ครับอันนี้เปิดมานานเท่าไหร่แล้วครับ
ประมาณ3-4 ปีครับผม
อุ้ย3-4 ปีแล้วคุณผู้ชมไม่ใช่เรียกว่าแหมไม่ใช่เด็กๆนะ30
ใช่ครับ
ปีนี่แสดงว่า
คือ เราจริงๆในคอนเซปต์นี้เนี่ยเราทำมานานแล้วแต่ว่ามันจะมาชัดเพิ่มมากขึ้นแล้วก็มีรายละเอียดเพิ่มเติมเมนูเพิ่มมากขึ้นเนี่ยหลังจากที่โควิดมาแล้ว
ครับ อืม
เราก็เหมือนกลับมา renovate กลับมา rebrand อีกครั้งหนึ่งซึ่งในเรื่องของโฟกซองเนี่ยเราเพิ่งทำได้ประมาณสัก2
อืม
เดือนครับผมแต่ว่าเราจะมีตลอดครับอยากให้ลูกค้าลองมานั่งฟังครับผม
ครับ อ่ะ ครับอันนี้มาพูดถึงบริการเรื่องของอาหารที่อยู่อย่างด้านนอกเนี่ยที่สั่งเขาจะต้องมาสั่งเป็นอาหารอะไรครับเป็นบุฟเฟ่ต์หรือเป็นอะไรยังไง
ของเราตอนนี้ยังเป็น à la carte อยู่ยังไม่มีบุฟเฟ่ครับ
เป็นอาราคาร์ทอยู่ ครับ
เราเพิ่งกลับมาเปิดหลังจากโควิดได้สักพักหนึ่งเนี่ยเราก็กำลังประเมินลูกค้าอยู่ความต้องการซึ่งก็มีลูกค้าเรียกร้องมา
ครับ อืม
แต่ว่าตอนนี้เราอยากที่จะให้ลูกค้าเนี่ยได้นั่งดื่มกินชิลๆก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวในอนาคตเนี่ยก็เดี๋ยวอาจจะให้ติดตามทางเพจของซูชิโนะอยุธยาเรา
อืม อ่า
ว่าจะมีบุฟเฟ่ตอนไหนเมื่อไหร่ยังไงลักษณะแบบไหนนะครับก็เดี๋ยวฝากเพจเอาไว้ด้วยละกันครับ
อ่า ได้เดี๋ยวลิงก์ไปแปะหน้าเพจ ATV ด้วยเลยนะฮะคุณผู้ชมครับต้องบอกแฟนรายการที่ดูรายการอยู่ตอนนี้นะครับต้องขอบคุณจริงๆครับกับทาง
อ่า
เคเบิล Channel HD 37นะฮะใครที่ดูเคเบิลทีวี
ครับ
นะครับติดตั้งเคเบิลดูทางสายเนี่ยนะครับก็ดูทางช่อง 37 ได้ทั่วประเทศเลยนะครับจังหวัดอื่นๆนี่ผมแนะนำเลยนะครับเพื่อนผมนี่ในจังหวัดชลบุรีนี่แซวกันมาเรื่อยดูอักอยุธยาแล้วก็ข้ามไปข้ามมาอยู่เนี่ยนะแล้วก็ใครที่ดูทาง สายเคเบิลไม่ได้ติดตั้งจานดาวเทียม IPM พบกับพวกเราได้ตั้งแต่เวลา 21 นาฬิกาถึง 22 นาฬิกาเป็นเวลาของ ATV ล้วนๆเลยครับทุกวันทั่วประเทศดู IPM ได้เบอร์โทรศัพท์อยู่ข้างล่างติดตั้งได้นะครับเพราะนั้นวันนี้ฝากไว้เลยสำหรับ
ครับ
ร้านซูชิ
ซูชิโนะอยุธยา
นะครับ
เสริมให้อีกนิดนึงครับคุณสำลิดครับพอดีว่าทางของเราเนี่ยก็ได้มีการเพิ่มเติมสาขา
ครับ ครับ
ก็คือตอนนี้เรามีที่ซูชิโนะนวนคร
ครับ
แล้วก็ซูชิโนะที่คลองสองคลองหลวงนะครับก็เดี๋ยวผมจะฝากเป็นเพจไว้ให้เราจะมีโปรโมชั่นในทุกๆเดือนก็ฝากติดตามด้วยครับผม
อ๋อ อ่า ครับ ครับอันนี้ไม่ธรรมดานะ
อ่า
นี่ไม่ธรรมดานะแป๊บเดียวนี่เขาบอก30 ปีขยายสาขาได้ขนาดนี้
<laughs> ใช่ครับมี3 สาขาแล้วครับผม
นะครับ นี่ไม่ธรรมดาแน่นอนเพราะนั้นเดี๋ยวช่วงหน้าเราจะไปคุยถึงเรื่องอาหารแล้วแต่ก่อนอื่นที่จะไปถึงเรื่องอาหารต้องบอกเลยว่าเมนูหลักๆที่มาที่นี่ต้องสั่งเนี่ยมันมีอะไรบ้างฮะ
ครับ ถ้าไม่สั่งถือว่าผิด
จำไว้เลยนะฮะถ้าไม่สั่งถือว่าผิด
ไม่ เดี๋ยวเราจะพาไปดู7เมนูยอดฮิตของเราที่ร้านซูชิโนะอยุธยาใช่ครับ
7 เมนูนะ7 ซามูไร
7ซามูไรครับผมที่นี่เลยครับยังไงมาต้องสั่ง
ของที่นี่เลย นะฮะตอนนี้เพราะนั้นตอนนี้ยังไม่บอกเดี๋ยวไปบอกกันในเบรกที่ 2นะช่วงหน้าเจอกันครับ
ครับผม
連続した僕の夏休みはやがて記憶回路のゲートでいくつかにちぎれて断続的な絵になったのです。
ครับคุณผู้ชมครับมานี่นะฮะอาจารย์ปอจัดหนักจัดเต็มนะครับสำหรับเมนูวันนี้
銀河を
ยอดฮิตทั้งนั้นเลย
ครับผมของร้านที่มีชื่อว่า
ซูชิโนะอยุธยาครับผม
นั่นนะเจ้าของร้านพูดเองนะครับต้องบอกเลยว่าต้องมาแล้วใครที่เป็นแฟนรายการแล้วก็ติดตามรายการเราอยู่นะครับคุณผู้ชมครับมาที่นี่ลดเปอร์เซ็นต์ไหม
มีเปอร์เซ็นต์ให้ 10%
ให้ 10% นะฮะ
ถ้าบอกว่าจากทางรายการนะครับเราลดให้เลย
ครับ
10%
ครับแล้วต้องขอบคุณนะครับโรงภาพยนตร์เมเจอร์นะฮะตอนนี้คุณผู้ชมติดตามเอางี้ดีกว่าติดตามแล้วกดไลค์กดแชร์ให้กับเรื่องของอาจารย์เนี่ยที่ออกอากาศอยู่นี่นะกดไลค์กดแชร์เดี๋ยวผมจะเข้าไปดูคนที่กดไลค์กดแชร์เดี๋ยวผมจะแจกตั๋วชมภาพยนตร์เมเจอร์เลยนี่นะฮะเมเจอร์ให้ตั๋วให้บัตรชมภาพยนตร์มาเยอะแต่ว่าเราไม่รู้จะให้ยังไงเดี๋ยวผมอาจจะเอาบัตรสำหรับคนที่โชคดีแล้วต้องมาทานที่นี่เอาตั๋วหนังไปดูด้วยดีไหมอาจารย์
ครับ เราชาวอยุธยาช่วยเหลือกันทุกทาง
<laughs> นะครับเอา
ขายทุกทางอยู่แล้ว
ครับขายทุกทานเอ้าอาจารย์ปอ
ครับ ของดีก็ต้องขาย
ครับวันนี้แนะนำเลยครับว่าตอนนี้นะครับชื่อของร้านนี้มาแรงนะครับใครที่เป็นนักเขาเรียกว่าชอบทานอาหารญี่ปุ่น
ครับผม
ต้องมีชื่อนี้แล้วล่ะนะ
ซูชิโนะอยุธยา
ครับต้องมีชื่อนี้แล้วนะครับเอ้ามาทีแรกเลยต้องสั่งอะไรฮะตัวไหน
เมนูแรกเลยนะครับก็คือเป็นเมนูยอดฮิตออเดิร์ฟของเราก็คือเป็นแซลมอนแซ่บ
ไม่น่านะครับ ครับผม แซลมอนแซบนะฮะคำว่าแซบนี่ก็ต้องซีซาร์นะครับ
นะครับซึ่ง แน่นอน เราเข้าใจคนไทย
ครับ
อาหารญี่ปุ่นแซลมอนบางครั้งบางคนชอบรสแซ่บ
ครับ
เราทำน้ำยำที่เป็นสูตรพิเศษของทางร้าน
ครับ
เปรี้ยวเผ็ดเค็มหวานกลมกล่อมเป็นออเดิร์ฟ
ครับครับ
เพื่อที่จะรอไปกินเมนูอื่นๆ
แต่นี่มันเป็นเมนูแบบเบาๆนะ
ต้องแซลมอนแซ่บก่อน เบาๆครับ
เบาๆสำหรับคนที่ชอบแบบเพื่อนฝูงนะครับมานั่งสวนเสเฮฮา
กับแก้มชั้นดี
กับแก้มชั้นดีนะครับนะฮะเดี๋ยวผมขออนุญาตหน่อยนิดนึงนะฮะถ้าบอกว่าแซบแล้วผมไม่ให้คุณผู้ชมเห็นว่ามันแซบยังไงเนี่ยนี่ฮะต้องอย่างนี้เลยฮะ
<laughs> ครับผม
นี่นะครับตัวนี้ฮะ
เป็นไงครับ
เนื้อปลาแซลมอน นุ่ม กรุบ ไม่เละคุณผู้ชม
<laughs> คือ
บางที่เนี่ยอันนี้ต้องบอกเลยนี่เนื้อปลาคัดนะ
ต้องบอกว่าอาหารญี่ปุ่นเนี่ย
คัดเลยนะเนี่ย
เขาเรียกว่า King
ครับ
of อาหารญี่ปุ่นก็คือน่าจะเป็นแซลมอนอยู่แล้วเพราะฉะนั้น
แซลมอน
วัตถุดิบของเรา
ครับ
ทุกวันครับ
ครับ
คือมีการเปลี่ยนใหม่ทุกวันซื้อใหม่ทุกวันครับเพราะว่า
ซื้อใหม่ทุกวัน
ขายแซลมอนได้เยอะจริงๆครับผม
ครับ ต้องบอกว่าแล้วคนที่ทานแซลมอนเนี่ยฮะ เพราะว่ามันมีคุณค่าทางอาหารด้วยนะ
ครับผมมีประโยชน์เยอะครับโปรตีนสูงครับผม
ครับ ครับนะฮะเพราะนั้นต้องมาสั่งเมนูนี้เมนูต่อไปครับคืออะไรครับ
อ่ะแน่นอนพอเราออเดิร์ฟด้วยแซลมอนแซบแล้ว
ครับ
ต้องมาต่อด้วยซูชิโนะ
ซูจิโนะนี่ตาม
นี่คือชื่อร้านเลยแต่ว่าเรามีหลายเซตแต่นี่คือเซตยอดฮิตของเรา
ครับ ครับ เมื่อกี้นี้เรามีแล้วตัวนั้นนะฮะแซลมอนนี่ถือว่าเป็นราชาแห่งอาหารญี่ปุ่น
ครับ ครับผม ครับผม
อันนี้ก็เป็นเมนูที่ ราชานี่ลงมา
คือรวมแซลมอนยอดฮิตนะครับในเซตอันนี้คือเป็นเขาเรียกว่าซูชิโนะเซตบี
เดฟ นี่ฮะ จะเห็นนะฮะคุณผู้ชมเห็นกล้องตัวนี้นะฮะ
อันนี้เป็นโลมากิ
โลมากิมันเป็นยังไงฮะ
อันนี้เป็นซาซิมิครับ
โลมากินี่คือ
เราจะมีการใส่ข้าวแล้วก็สาหร่ายห่อสาหร่ายแล้วก็มีเนื้อแซลมอนอยู่ข้างใน
นะครับอ่ะตัวต่อไปนี่
อันนี้เป็นอันนี้ยอดฮิตแน่นอนอยู่แล้วครับทุกคนมาต้องสั่งครับซาซิมิแซลมอน
ครับ ครับ มันจะอยู่ในเซตนี้
อยู่ในเซตนี้เลยครับผม
เซตนี้สั่งใช้ชื่อว่า
ซูชิโนะเซต ง่ายๆเลยครับชื่อร้านบอกเลยชื่อร้าน
นะฮะ ซูชิโนะเซตนะฮะอันนี้นะฮะทานกัน
ใช่ครับผม อันนี้เป็นซูชิแซลมอนเป็นแซลมอน
ครับ
burn ครับมาเลยทั้งหมดนี่เลยใช่ครับ
ก็มีข้าวปั้น มีข้าวปั้นอยู่นะครับ
ครับผม
อาจารย์เห็นบอกศึกษาเรื่องอาหารญี่ปุ่นมาข้าวปั้นเนี่ยมันต้องทำให้มันอร่อยเนี่ยบางที่ผมไปเนี่ยผมนึกว่าเขาเอาข้าวสวยมาทำ
อืม ไม่ได้ครับต้องเป็นข้าวญี่ปุ่นแท้การหุงเนี่ยผมต้องบอกว่าวิธีการหุงข้าวญี่ปุ่นนี่คือมันมีกรรมวิธีของมัน
ข้าวญี่ปุ่นฮะ ครับ ครับ
ไม่มีเรื่องของอุณหภูมิเรื่องของการซาวน้ำของเราคือเป็นของแท้
ครับ อันนี้อยู่ในนั้นเลย นะเพราะนั้นหนึบจริงไหมเดี๋ยวผมดูขออนุญาต
ครับ ชิมเลยครับผม
นะครับอันนี้คือ
แซลมอน burn ซูชิครับผม
นี่นะฮะดูนะเห็นนะฮะปั๊บ ให้ดูกันหลายๆมุมฮะคุณผู้ชม
จะมีกลิ่นหอม การ burn จะทำให้ช่วยหอมนะครับผม
ฟินมาก ฟินมากครับเนื้อนี่นุ่ม
แล้วจะทำให้อยากกินอีกเรื่อยๆครับ
ใช่ฮะแล้วเนื้อปลาที่ burn เนี่ยมันไม่เหมือนเนื้อปลาสดนะมันกึ่งจะสดก็จะสุกไม่สุกแบบมันติดลิ้นนะฮะ
ครับผม ครับผม จะมีความหอมกลิ่นไหม้
มีกลิ่นไหม้นะครับอ้าวตัวต่อไปครับ
ครับผม อันนี้คือต้องบอกว่าเป็นเมนูที่เราเพิ่งจะเริ่มทำได้ ไม่นานนะครับคือด้วยความที่ลูกค้าถาม
ครับ ครับ
ก็คือเป็นกุ้งแล้วก็แซลมอนดอง
ครับ
น้ำแซลมอนดองนี่คือต้องบอกว่าเป็นสูตรของทางร้านเราเหมือนกัน
อ๋อกำลังนิยมนะตอนนี้กุ้งดองเนี่ยกำลังนิยมต้องบอกว่ากุ้งดองกับกุ้งญี่ปุ่นที่เขาทำแบบสไตล์ญี่ปุ่นมันผิดกันนะ
ใช่ครับ ครับใช่ฮะ
ผมเห็นวางขายตามตลาดนัด
ครับ
โอเคคนที่ชอบสไตล์นั้นน่ะ มันก็อย่างหนึ่งแต่มันไม่ได้อย่างนั้นไม่ใช่ญี่ปุ่นนะ
ครับผม ของเราคือต้องเป็นการมีการดองทิ้งเอาไว้
อันนี้เป็นการดองธรรมดา
แล้วก็ได้ระยะเวลาที่เหมาะสมแล้วเราถึงมาขายลูกค้า
สีกุ้ง สีกุ้งไม่เหมือนกุ้งทั่วไปฮะ
ใช่ครับผมอันนี้คือมีการดองเอาไว้แล้วนะครับ
เข้าเนื้อเลยเข้าเนื้อขออนุญาตครับคุณผู้ชม
เข้าเนื้อครับ หอม หอมไหมครับ
นี่ฮะเข้าเนื้อเลยฮะสีเนี่ยเห็นไหมครับ
อืม
สีเนี่ยครับนะครับขออนุญาตครับให้ดูขออนุญาตนะฮะ
ตอนนี้
สีนะนี่ครับ สีมันแบบ กรุบกริบนะฮะ หมายเป็นประกายนะฮะนี่คือเข้าเนื้อ
คนดูต้องเริ่มหิวแล้วครับตอนนี้
ครับ <laughs> นี่ฮะแหมผมนี่ล่อเล่นกองหน้าดู
<laughs>
นะฮะเดี๋ยวขออนุญาตฮะ
เข้าเนื้อครับผม
กลิ่นเหมือนมีสมุนไพรหน่อยๆ
ครับผมเป็นสูตรของทางร้านเราในการที่จะทำเป็นน้ำซีอิ๊ว
คุณผู้ชมบอกเลย
สูตรลับครับ
ไม่มีกลิ่นคาวแต่กลับมีกลิ่นของเครื่องเทศน่ะหรือว่าเครื่องสมุนไพรเล็กๆฮะมันติดอยู่
<laughs> ครับผม
ปลายจมูกหน่อยๆเพิ่งเคยเห็นนะเพราะว่า
ครับ
มันไม่เคยเห็นแบบกุ้งที่แช่ดองแล้วมันเข้าเนื้อขนาดนี้
จะเข้าเนื้อครับผม ครับ
นะครับ นี่ก็คือเป็นตัวหนึ่งที่ต้องสั่ง
อีกอันนึงอันนี้เรียกว่าเป็นถ้าเมื่อกี้นี่คือเป็น
ครับ
king อันนี้คือเป็น queen
ครับ ครับอันนี้คือ
คือเป็น เขาเรียกว่าอีบิเทมปุระ
อีบิเทมปุระ
ใช่ครับคือกรรมวิธีคือ
เขามีอะไรบ้างในนั้น
เราจะนำกุ้งไปทอดก่อนกับแป้งเสร็จแล้วเนี่ยเราจะนำมาโร
ครับ ครับ
นะครับม้วนเสร็จเรียบร้อยปุ๊บและนำกลับไปทอดใหม่อีกครั้งหนึ่ง
โอ้โหขั้นตอน
เพื่อที่มันจะได้รสชาติแล้วก็น้ำซอสของเราต้องบอกว่าเป็นสูตรของทางร้านนะครับจะเป็นน้ำซอส
ครับ
spicy นะครับแล้วก็เป็นเครื่องเคียงต่างๆพวกนี้
อันนี้ก็ต้องบอกเลยว่าพิถีพิถันมากกว่าจะได้ทานจานนี้
จะบอก สาวๆสายเช็คอินสายถ่ายรูปจะชอบเพราะว่าถ่ายรูปสวยด้วย ครับผม
นะฮะนี่ครับตัวนี้นะฮะถือว่ารสชาติเขาจะออกเป็นไงครับ
คือตัวนี้เนี่ยจะมีความแบบว่าหอมๆของกุ้งและตัวน้ำซอสจะมีความเผ็ดเปรี้ยวครับผมเพราะว่าเป็นสูตร
ขออนุญาต
spicy ของเรา
ขออนุญาตนะครับ
ครับ
<coughs> ให้หน้ากล้องดูครับ <coughs> เห็นไหม มันมีความคล้ายๆแบบหลวมๆกันนะฮะสีสัน
texture
เหมาะกับการถ่ายรูป
เพราะ ครับผม
ไม่ควรทานใช่ไหม
ทานได้เลยครับ
ทาน
<laughs> อันนี้อร่อยครับอร่อยเพราะว่าเราทอดสองรอบนะครับมันจะได้ความกรอบแล้วก็นุ่มข้างในนะครับเพราะข้างในเป็นข้าวนะครับแล้วก็มีสอดไส้ในตัวของที่จะเป็นเนื้อกุ้งที่เราทอดมาในครั้งแรกแล้วครับผม
นุ่มมากคุณผู้ชม แล้วมันได้กลิ่นของ แป้ง แบบเบาๆอ่ะ
ครับผม
ไม่ถึงกับเป็นแป้งทาน
ไม่หนาไม่หนาครับ
บางคนที่บอกว่าไม่อยากทานแป้งเดี๋ยวอ้วนอันนี้ไม่เท่าไหร่
ได้ฮะได้ได้ได้
นะครับอันนี้ได้เลยครับอ่ะนี่ตัวไหนครับ
อ่ะอันนี้ผมก่อนที่จะไปเข้าเมนูทีเด็ดอันนี้ทีเด็ดที่เป็นเรื่องของเขาเรียกว่าเวลากินรองท้องกินรอเพราะเราจะทำเรียกว่าให้เป็นเหมือนกับพิซซ่าญี่ปุ่น ตัวนี้จำลองมา
ความพิเศษของพิซซ่าญี่ปุ่นคืออะไรครับ
สูตรในการแป้ง
ครับ
ในการที่เราจะผสมผสานแล้วก็ใส่ในตัวเนื้อส่วนผสมซึ่งเป็นสูตรของทางร้านโดยเฉพาะครับผมอ่า
นะครับนี่ฮะแล้วก็ต้องบอกเลยว่าไข่ที่เห็นเนี่ยมันเป็นไข่ดองซึ่งเป็นลักษณะพิเศษของพิซซ่าญี่ปุ่น
ครับผม ครับใช่ครับ
นะครับแล้วก็บางที่ไปนี่ไม่ค่อยมีนะแต่ที่นี่มี
เวลากินนี่คือจะหอมกลิ่นซอสเฉพาะของเรา
นะครับ
ครับ
นะครับนี่ก็เป็นเมนูตัวที่เป็นท็อปที่สุดที่ต้องมาแล้วครอบครัวต้องสั่ง
ครับผม
นะครับผมว่าจานนี้เด็กๆต้องสั่ง
แน่นอนคืออันนี้ต้องบอกว่าเป็นสูตรอันแรกของร้านเลย ร้านเรา
น้องผมช่างภาพคุณเบียร์
อืม ครับ
ชอบมาก ประเภทนี้นี่เขาไม่มานะผมจะบอกให้ดิกินเย้ยเลย
<laughs> คือจุดเริ่มต้นของร้านเราที่เราทำสูตรเองคือข้าวแกงกะหรี่ไก่ทอดครับ
ชอบฮะ ฮะ ฮะเนี่ย
อันนี้คือเป็นสูตรดั้งเดิมของเราเลยครับผม
คุณเบียร์ผมเนี่ยนะฮะผมบอกเลยนะต้องพาครอบครัวมาแล้วนะฮะหรือหลายคนเนี่ยต้องชอบเนี่ยเขาชอบมากเลยเนี่ยคือความพิเศษของข้าวแกงกะหรี่เนี่ยมันแบบมันหอมอ่ะกินไปหอมหอมจริง
เราแทบจะไม่ต้องใส่อะไรเพิ่มเติมครับคุณกินกับน้ำแกงกะหรี่ไก่ของเราเนี่ยซุปสายเค็ม
ครับมันหอม แล้วเด็กๆทานได้
ทานได้ครับเด็กทานชอบหวานๆนิดนึงครับไม่เผ็ดครับไม่เผ็ดครับผม
เด็กๆนะมันออกหวานๆหน่อย หวานนะครับอันนี้ทั่วไปนะครับอ่ะ
อ่า
มาถึงถาดที่เห็นอยู่เนี่ย
เป็น
นำเสนอนะครับระหว่างที่คุณผู้ชมเราคุยไปเนี่ยเราไม่ได้จุดไฟแต่เราจะมีภาพให้คุณผู้ชมดู
<laughs> ครับผม ครับผม
นะครับเอาเป็นว่าเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นอยู่ในหม้อเนี่ยมีอะไรบ้าง
ตัวนี้นะครับจะเป็นเขาเรียกว่าซุกี้หม้อไฟญี่ปุ่นหรือว่าเราเรียกว่านาเบะ
มาครอบครัวต้องสั่ง
นาเบะครับผม
นาเบะ
ซึ่งจะมีทั้งหมูมีทั้งเนื้อแล้วก็มีทั้งทะเลนะครับตัวนี้จะเป็นหมูครับตัวหมูก็จะเป็นเรื่องของสันคอ
ครับ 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 สันคอ
ถ้าเป็นเนื้อจะเป็นวากิว
วากิวเลย
การรับประทานของเขานะครับก็คือจะเทน้ำซุปลงไปแล้วก็รอให้มันเข้ากันให้หมดแล้วก็รับประทานกันเป็นครอบครัว
ครับ อืม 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 ครับแล้วถาดที่เห็นเนี่ยสั่งมาแบบนี้
ยากินิคุตัวนี้จะบอกว่าเป็นเนื้อที่เราคัดสรรมานะครับ
อืม ครับ
มีทั้งที่จะเป็นเนื้อ3ชั้น
ครับ
แล้วก็จะเป็นเนื้อนอกนะครับแล้วก็เป็นเนื้อในส่วนของที่จะเป็นเสือกรอบสันใน
โอ้ อันนี้ถ้ามานี่สั่งยังไงสั่งบอกว่า
เริ่มต้น399ครับผมยากินิคุ
ยากินิโกะก็มาทานนี่
อย่างบ้านเราเรียกไหมเนื้อย่าง
โอ
บอกเด็กๆเลยเนื้อย่างนะครับ
้ เอามาเนี่ยโอ้ยคุ้มนะคุ้มนะ
มีหลายราคาครับมีหลายราคาเริ่มต้น 399 ครับผม
นะฮะเอา ครับอ่ะวันนี้นะครับคุณผู้ชมครับรายการเก็บมาฝากเนี่ยเอาเรื่องราวดีๆมาบอกคุณผู้ชมใครที่ชมรายการอยู่มาจังหวัดพระนครศรีอยุธยามาเที่ยวอยุธยาครับเข้าอยุธยามานะครับวิ่งมาเหนื่อยๆนะครับหิวๆนี่ไม่ต้องไปไหนครับไปลอดใต้สะพานฮะเลยเจดีย์มานะครับลอดใต้สะพานวนกลับมาครับนิดเดียวสังเกตซ้ายมือนะครับซูชิอูชิโนะอยุธยา
ครับ อยุธยาครับผม
นะครับอยู่ด้านซ้ายมือท้ายที่สุดเชิญชวนเลยครับ
ก็ตอนนี้นะครับทางร้านของเรานะครับก็อยากจะเชิญชวนให้ทุกคนนะครับมารับประทานอาหารนั่งชิลๆในบรรยากาศพร้อมเครื่องดื่มเย็นๆนะครับแล้วก็โปรโมชั่นของเราเนี่ยมีตลอดทุกเดือนนะครับก็ติดตามได้นะครับทางเพจซูชิโนะอยุธยาของเราครับก็ฝากดูทางเพจของเราด้วยครับ
ครับ ครับ ดูเบอร์โทรศัพท์ข้างล่างนะครับเรามีเบอร์โทรศัพท์ข้างล่างให้นะครับเอาละครับใครที่ติดตามชมรายการนะครับ
ครับ
Cable Channel HD 37 นะครับทุกวันติดตามพวกเราได้นะ Cable Channel HD 37 เวลาจริงๆของเราเนี่ยอยู่เวลา 11 นาฬิกาถึง 14 นาฬิกาดูข่าวได้ทั่วประเทศดูพวกเราได้ตรงนั้นนะครับแต่ถ้าใครดูดาวเทียม IBM CZ เจอกันตอน 3 ทุ่มกว่าๆนะครับไปถึงนู่นประมาณ 4 ทุ่มกว่าแล้วก็รีรันตลอดทั้งคืนนะครับใครดูได้แหมพวกยามที่แฟนคลับผมนะ
แฟนคลับเยอะครับผมก็เป็นผมไม่เป็นแฟนคลับคุณสมฤทธิ์คนหนึ่งกันนะ
ยามนี่ เหรอครับเป็นยามเหรอครับ
<laughs> ติดตามเหมือนกันครับ
นะครับโอเคนะครับติดตามแฟนเพจสถานีข่าว ATV ด้วยวันนี้ต้องขอบคุณอาจารย์ปอมากครับสวัสดีครับลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ขอบคุณคุณสมฤทธิ์มากครับ สวัสดีครับสักคำครับสักคำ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 
นะครับดีครับดีครับ
ซูชิหน่อยซูชิหน่อย นะครับผม
โอเคครับ อืม